พี่ขอเรียกณัฐชาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนอื่นเรียกใบเฟิร์นพี่อยากเรียกชื่อจริงอะ
อ๋อ
เออ
นะ
น้องนัทน้องณัฐชา อุ้ยอย่ามองพี่งั้น
ทำไมอ่ะ
พี่พูดไม่ถูกละ
น้องใบ
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด
ไปไหนอ่ะฮัลโหล
ฮะ
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครครับเนี่ย
น้องเฟิร์นค่ะ
อ๋อน้องเฟิร์นนี่ฮะนี่ฮะแขกรับเชิญ
มุกแบบกระจอกมาก
ทำเป็นเบอร์ใส่เพราะว่าส่วนใหญ่อะเวลาใครเจอเขาต้องน้องเฟิร์นสวัสดีครับงี้
เออ อ๋อไม่ไม่เราเลยปล่อยเบอร์ใส่
อืม
ปล่อยเบอร์ใส่เลย
เลย อ่ะแล้ววันนี้นะฮะ แขกรับเชิญที่เราแท็กมาเที่ยวด้วยกันนะครับผมน้องเฟิร์นแมนยู ใช่ไหม
สวัสดีค่ะใช่
ตอนนี้ทุกคนก็เรียกใบเฟิร์นแมนยูไปแล้ว
ใช่ค่ะ
ไม่มีละณัฐชาอะไรนี่ไม่เรียก
ไม่มี
เรียกใบเฟิร์นแมนยูอย่างเดียวเลย
พี่ขอเรียกณัฐชาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าคนอื่นเรียกใบเฟิร์นพี่อยากเรียกชื่อจริงอะ
อ๋อ
เออ
นะ
น้องนัทน้องณัฐชา อุ้ยอย่ามองพี่งั้น
ทำไมอ่ะ
พี่พูดไม่ถูกละ
น้องใบเฟิร์นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าอยู่ในโลกโซเชียลหรือว่าติดตามฟุตบอลประจำเนี่ยต้องแบบรู้จักแน่นอนเพราะว่าน้องเขาเป็น influ สายฟุตบอลที่แบบว่า ชื่นชอบแล้วก็รักทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากๆใช่ไหม
ใช่
เพราะอะไรเพราะอะไรจุดเริ่มต้นคืออะไรทำให้เราแบบเอางี้ทำไมดูฟุตบอลก่อนดีกว่า
ดูฟุตบอลเพราะว่าคุณพ่อกับพี่ชายดูค่ะแล้วก็เลือกอะไรไม่ได้
แฟนแฟนเราเป็นไง
ไม่มี
เอ้ยไม่ตอนนั้นตอนนั้นตอนนั้น
นี่ อ๋อ
ก็ดูกับแฟนด้วย
ไม่ตอนตอนที่เริ่มดูเลยอ่ะดูตั้งดูตั้งแต่ตัวเท่านี้ไม่มีแฟน
เออ คุยคุยคุย คุยมัน
นี่ทำอะไรวอร์ม เป็นนักบอลเดาะบอลอยู่
โอ้ยวันนี้มันแบบ เอ็ก active เหลือเกิน
แอคอะไรยังไม่ได้พูดอะไรเลย
มาดูมีความสุขนะป้านวันนี้นะ ฮะ
ร้อนไหม
ร้อนไหม หนูร้อนไหม
ร้อนอยู่
อืมเดี๋ยวพี่พัดให้
ดูบอลเพราะว่าเชียร์ตามพี่ชายแล้วก็คุณพ่อแล้วพ่อกับพี่ชาย
ใช่ ใช่ ค่ะ
ครับ
เป็นแฟนผีไหม
พ่อไม่เป็นแฟนทีมไหนเลยดูแบบดูทุกทีมแต่
เออ ดูทุกทีม
พี่ชายสองคนเชลซีค่ะ
โอ้เชลซี
ใช
อ้าวแล้วทำไม่เรามาแมนยูได้อะ
จริงๆอะหนูชอบเนย์มาร์มาก่อนแล้วก็ดูบาร์ซ่าแต่ว่าตอนนั้นอะตอนเด็กๆอะตอนมต้นอะมันไม่มีคนมันไม่มีคนดูลีกนั้นอะมันดูแบบพรีเมียร์ลีกกันอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นนัดแดงเดือดที่เจอกันอะไรเงี้ยแล้วเพื่อนสนิทหนูเขาเชียร์ลิเวอร์พูล
อ่า อ่า อ่าใช่ใช่ อ๋อก็เลยอ่ะ
หนูก็เลยอยากเชียร์ฝั่งตรง
ฝั่งตรงข้าม
ที่จริงการการเชียร์ทีมฟุตบอลน่ะ
ข้ามใช่
แต่พี่หน้าเหมือนเนย์มาร์นะ
เนย์มาร์
จริงไอ้เหี้ย
แค่ผิวก็ไม่ใช่ละ
มึงไม่เคยเห็นหรอมันมีคนทำ
ถ้า
เนย์มาร์ร่างผอม
จริงๆ
สู้
โรนัลโดเหรอโรนัลโด้
สู
ปั้นกับน้องเขาไม่รักโรนัลโดแล้วปั้นน้องเขารักแบบแรดฟอร์ดเมนูลูกรักใช่ไหม
อ๋อ
อ่าใช่อุ้ยรู้ด้วยอ่ะ
เอ้ยรู้ดิพี่ติดตามหมดแล้วแหละใบเฟิร์น
จากซีรีส์ได้แบบเต็ม max ไม่ว่าจะฟินฮาหรือน้ำตาท่วม ก็ดูได้ไม่อั้นทุกที่ ทุกเวลา สมัครโมโนแม็กซ์คุ้มที่สุด